อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับในเหลี่ยม 3-2 นะครับฝั่งหันหลังมาเป็นสวนสยามนะครับพี่ชาติพี่เตี้ยแล้วพี่บอมนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพี่เล็กกับเจ้าลุงนะครับ ฝั่งสวนสยามพี่บอมข้ามฟรีส่วนเจ้าลุงข้ามได้เฉพาะหัวนะครับ0-0นะครับเจ้าลุงเสิร์ฟก่อน เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป ปักเขาให้เปิดหนึ่ง เอายกสองอยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงข้ามได้เฉพาะหัวแปรเท่านั้นนะครับ 1-0นะครับเอาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าพี่บอมซันแบ็กไปเอาเปิดหลังเท้าเรียบร้อยนะครับ0-1นะครับสวนสยามพี่เตี้ยเสิร์ฟไปเจ้าลุงเปิดหัว พี่เล็กยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมงเข้ามาโอ้โหมงออกนะครับ
จอดหน้ารถมินิบัสอ่ะผมโบกเองนี่แหละ
1-1นะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเอาพี่บอบว่าไงเอาโอ้ยโดนเกี่ยวหลังเท้าอยู่ที่เจ้าลุงโอ้โหไม่ทันนะครับ ทักทายป่าโลดแปดริ้วด้วยนะครับทักทายเจ้า แพนรามสองนะครับ1 เท่านะครับ เอามงยอดเรียบร้อย1-1นะครับ ทักทายคุณดาวอินดี้ด้วยนะครับเอาละครับจีบอมซันแบ็กเข้าป่าเข้าดงเรียบร้อย
ทำไมต้องบอกว่าเข้าป่าเข้าดง
มันขึ้นเหตุงาน มันไปกะ ผู้นั้นเตะ
ไปกันอีกเพื่อน
ไม่ได้เตะดอก ฮะ มันถึงเวลา พอท่านถึงเวลา เอาเสือไปเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าลุงมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย คู่เอกเตะประมาณช่วง4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
เดี๋ยวอัน ก็เจ้ายุดหลังข้าวบนเจ้าไม่แย่งข้าเจ้า
หลังคาใคร
พี่น้องคนบ่เนี่ย
ฮะ ยังเกาะ เดี๋ยวเจ้าว่ายังเกาะ
เข้าไม่ได้เลยผมมาตั้งแต่
แฮมน้อย แฮมน้อย เฮ้ยขอมาจากผมวงแรก ทักทายคุณติกิติพันธ์ด้วยนะครับ ทักทายคุณเฉลิมชาติวงศ์เสนาด้วยนะครับทักทาย เชยทัศน์ชอบเขตกลางโคราชจะลงสนามตอนไหนนะครับ
เฮ้ยเสีย200เสียแรกไปเล่น
เดี๋ยวนะครับยังไม่เห็นโคราชมานะครับ โคราชคงเตะช่วงประมาณ5 ทุ่มนะครับ
แรกกูนิดหน่อย
โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ5 ทุ่มคิดว่านะครับ5 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับคู่เอกต้องเตะก่อนประมาณสัก4 ทุ่มนะครับ
ตีหัวเหรอลูกตีหัว แล้วลูกตีใช่ไหม
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอาโยกอยู่ที่พี่บอม เอาโยกล้นเอาจะล่วงมงมาเรียบร้อย คู่เอกก็เตะมันช่วง4 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอาโยก ปักเขาให้โอ้โหปักออกท้ายสนามแล้วครับไปแล้วครับ ฝั่งรัชวิภานะครับเจ้าเล็กพี่เล็กกับเจ้าลูกนำไปที่7-1นะครับ ทักทายรักเดียวใจเดียวมันป้าโอนะครับบอกสวัสดีครับแอดนะครับ ป้าเขาให้เอาแง่งเอาแล้วอยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงว่าไงเจ้าลุงว่าไงมงยอดเอายังโดนเกี่ยวเอาพี่บอมซันแบ็คเข้าไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมา ปักเขาให้เรียบร้อยปักออกนะครับ ฝั่งนู้นข้ามฝั่งนู้นข้ามหัวฝั่งนี้ข้ามฟรี
เรียกว่าพากันไปโผล่ที่
ทักทายปัจจุบันด้วยครับเอามวงมาเรียบร้อย อันนี้มีสองเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมนี้คือสวนสยามพี่บอมข้ามฟรีนะครับ เจ้าลุ่งข้ามหัวนะครับ
มายังไงมารถอะไร โอ้ไกลไม่โทรหานี่วะ
นี่บอกว่ามากับผมไม่มา
เออ คือมันด่วนแป๊บเดียว
ทักทายกระจิตสมศรีนะครับพ่อน้องเวียนะครับ น้องเวียซุปเปอร์เทนนะครับ พ่อน้องเวียท่าขอนยางเอาเซอร์มาพิชาติเปิดหัวได้อยู่เอาโยกขึ้นไปอยู่ที่พี่บอม ไปแล้วครับพี่เล็กกับเจ้าลุงรัชวิภานะครับนำไปอยู่ที่8-1แล้วนะครับ เอาเปิด เอายก ปักเขาให้โดนเขาเอายกอยู่ที่เจ้าลุงว่าไงเอามงมา เอายังข้ามได้อยู่เอายกเข้ามาเจ้าลุงว่าไงเอามงมาโอ้โหมงใส่เน็ตโอ้โห1-8นะครับ เอาเสือไปเอาเจ้าลุงเปิดเอาพี่เล็กยกขึ้นมาเจ้าลุงว่าไงเจ้าลุงมงมาข้างหลังเอาเกี่ยวหลังเท้าเอายกเข้าไปอยู่ที่พี่บอมซันแบ็กเข้าไป1 2อยู่ที่เจ้าลุงเจ้าลุงมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย8-1นะครับ8-1นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอาโยกขึ้นไป ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายป๋าลิงลมดอนเมืองนะครับทักทายคุณธนวัฒน์ดูครับสนามไหนครับสนามรามอินทรา40แยก35นะครับ
หรือว่า
ตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับ1 2นะครับ
ไม่โดนไม่โดน
เอามงมาเอาเปิดหัวได้พี่ชาติยกขึ้นไปพี่บอมเอามงไปข้างหลัง
7 8 1
เอาละครับไล่มาแล้วครับเป็น2-8
แต้ม 7-1ต่อ 8-1คือราคาต่อรอง
2-8นะครับ เอาเสือไปจะลุ่งเปิดหนึ่งพี่เล็กยกขึ้นไปอยู่ที่จะลุ่งจะลุ่งมงมาเรียบร้อยนะครับ เอายกขึ้นไปซันแบ็กเข้าไปเรียบร้อย เราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับ รามอินทรา40แยก35นะครับ
ลูกปาดลูกเตะลูกอะไร
อยู่ตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับ 8-2นะครับ เอาเสือมาเอาพิชาติเปิดหัว เอายกขึ้นไปอยู่ที่เอายกล้นเจ้าลุงเปิดยกเจ้าลุงว่าไงมงยอดเรียบร้อย2-9นะครับแต้มตามอยู่นะครับ เอาเจ้าลุงมองมาเอาโดนหัวเจ้าป้อมโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับออกหลังสนามนะครับ
10 ลอง10 ลอง10 ลอง500เอาไป100เลย เอาไป100เลย เอา200ได้ไหม100เดียวพอไป10 สวัสดีครับ เรียกว่าไงเสียงเข้ามาด้วย โอ้ ถ้าพลาดมาผมเสีย 15 ลอง15 ลองเฮ้ย
เอามองมาเอาเปิดเอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่บอมซันแบ็กเข้าไปโดนเปิดหนึ่ง ยกสองโอ้ยเจ้าลุงมองมาก่อนใส่เน็ตโอ้
15 ลอง15 ลอง
13เอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วครับไปแล้วครับ11-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่บอมซันแบ็กหยอดโอ้
ไหลไปเร็วเกิน
อ้าวเรียบร้อยแล้วครับแก้ไขได้อยู่นะครับ ทักทายคุณยงยุทธนะครับวันนี้มีกี่คู่นะครับมีทั้งหมด9คู่นะครับ หรืออาจจะมากกว่า9คู่นะครับ ในรายการลงไว้9คู่นะครับมีนอกรายการแน่นอนนะครับ เอามองว่าเรียบร้อย
สั่งมา
มา40 ต่อ 40
จบไปแล้วนะครับฝั่งเจ้ารุ่งรัชวิภาชนะไปนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับยังไม่เกมนะครับ เอาจบเกมนะครับเจ้ารุ่งกับพี่เล็กเอาชนะไปนะครับ
จะค่าข้าวแล้ว นะกินข้าวฟรีแล้ว เอาไป50 บาท
จบไปแล้วครับเจ้ารุ่งกับ พี่เล็กเอาชนะไปด้วยสกอร์13-4นะครับ
วันนั้นเมาทั้งกัญชาทั้ง
นะครับเดี๋ยวดูคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวพิมพ์ก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวครับมาดูใหม่นะครับขอบคุณครับ